เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค โอเค
น้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระส่วนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลใคร
เชิญคุณครูเข้าซุ้มค่ะ
ไปเข้ามา ไปเปลี่ยนชุดกับป๊าป๊าไป
ไอ้ยี่หมูน้อย
มามาไปเปลี่ยนชุดกับแม่มา เอากระเป๋าได้
เอาเขาไปนี่ถุงนี่ไอ้ซอยดอกไม้
ใส่ท้ายใส่อีก ถือ นี่ถือถือนี่ท้ายท้าย
ขออนุญาตนะครับ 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 กล้องนี้ก่อนนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับ หนึ่งสองสามเฮหน่อยเฮหน่อยหนึ่งสอง อีกภาพอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งเฮหน่อยเฮหน่อย
เอาอีกเอาอีกแค่อีกลูก
หนึ่งสอง โอเคครับ
ได้ไหมคะ นะคะ แล้วก็อยู่ในช่องทาง ในเฟซบุ๊กใช้ละคู่ไอแอมทางระบอก น้องหันหน้า น้องหันหน้าแม่เก๋เรียกลูกหน่อยค่ะ ป้าเก๋คอยเรียกลูก เด็กหญิงกัญญารัตน์พรหมสว่าง มือซ้าย มือซ้ายลูกเอามือซ้าย แอมไรเอาขนมใจน้ำเนาะโกรธนะคะทีนี้ หลายเรื่องแล้วค่ะเนาะเป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณครูชิมแล้วผู้ปกครองควรชิมเนาะ เออเนาะซื้อจังไหนเนาะแบบ หอดใช้เดี๋ยวนี้จ้ะเจี๊ยบ ธีรยาเนาะ ธีรยา เด็กหญิงธีรยาพรหมสว่าง เด็กหญิงณัฐากรพรหมสว่าง เพชรพลอยบ่นี่ โอ้ ต่อไปหนองคูเนอร์หนองคูนะคะ ธนิชามาลา มาลา เด็กหญิงวรนุชปราณีวัฒน์ ไปเลยลูกไปเลย หนองคูนะคะหนองคูนะคะ ต่อไป เด็กชายณัฐพัฒน์แก้วเคนมา เด็กชายดนัยพัฒน์ดวงสนิท เด็ก เยี่ยวใส่กับโบแมนเมืองเด้อ หาหมอกไม่กันเด้อลูกเด้อ อ่ะ เด็กชายธีรวัฒน์จันทศิลป์ เด็กชายบรรพตศรีทัน ศรีหัน ศรีหันหรือศรีทัน โอ้ศรีหันขออภัยนะคะ แต่ศรีหัน เด็กชาย ปราชญานนท์บุญอาสา ผู้ใหญ่อนุมัติแล้วเด้เด็กชาย คนนี้ใครแม่ ปาญานนท์ค่ะปาญานนท์บุญอาสา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ ปาญานนท์ต่อไปปาญานนท์ขึ้นเลยลูกขึ้นเลยนะสมศรีช่วยลูกหน่อย เด็กชายวิทยวัฒน์ชบาศรี ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาลูกโป่งเอาตุ๊กตาบ่มาหลอกเอาวิทยวัฒน์ขึ้นเลย วิทยวัฒน์ขึ้นเลยทีนี้ มาลูกมา เด็กชายศิวกรแก้วเคนมา
พัฒนาการที่เหมาะสม ตามวัยทั้งด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ จิตใจ และสติปัญญา จนบัดนี้ได้สิ้นสุดปีการศึกษา